คนที่มีเจตนาเป็นโจรคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ผมรังเกียจที่สุด ผมจับทุกสัปดาห์ครับ ตั้งแต่ผมมาเนี่ยเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนหนึ่งพฤศจิกาผมไปบุกที่ปราจีนนะวันวันที่แปดพฤศจิกาผมไปที่ฉะเชิงเทราแม้กระทั่งในฟรีโซนนี่ก็บุกเข้าไปจับครับโรงงานรีไซเคิลที่แอบลักลอบนำขยะอุตสาหกรรมมาจัดงานแบบไม่รับผิดชอบแบบนี้วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาไปถึงลพบุรีครับ เอากากอุตสาหกรรมไปซ่อนอยู่ในหุบเขาเนี่ยผมก็ตามไปจับเหมือนกันครับบอกก็คือหนึ่งเมื่อพบผู้กระทำความผิดแล้วก็ต้องดำเนินคดีกรกฎาเป็นต้นมาเนี่ยรายละเอียดทั้งหมด เป็นตารางอยู่ในมือผมนะครับถ้าพูดออกมาทั้งหมดเนี่ยทุก ทุกคดีทุกที่เนี่ยผมคิดว่าคงใช้เวลาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่งข้อมูลนี้ให้กับท่านสสนะครับว่ามันมีการดำเนินการ ไม่ใช่แค่นี้ครับ นี่คือบริษัทที่เราพบ ถ้าไม่พบเนี่ยวันนี้ผมยินดีรับทุกเบาะแสครับท่านแจ้งผมมาเลยครับว่าไปพบที่ไหนนะครับผมแล้วทุกที่ได้นำสื่อมวลชนไปนำเจ้าหน้าที่ไปดำเนินคดีทุกรายครับสัญญาณผมลงไปชัดมากไม่มีการเคลียร์ไม่มีการจ่ายไม่มีการเปรียบเทียบจับคนที่มีเจตนาเป็นโจรคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ผมรังเกียจที่สุดต้องดำเนินคดีอาญาอย่างเด็ดขาดอย่างเดียวเท่านั้น ผมจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาทำมาหากินบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเดี๋ยวนี้แล้วผม ประกาศไปทั่วประเทศเลยนะครับถ้าใครทำอยู่เนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยถ้าท่านไม่หยุดเนี่ยผมจับแน่นอนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น ถ้าจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ยต้องแก้ที่ระบบต้องแก้ที่ตัวกฎหมายครับพวกกลุ่มธุรกิจที่อยากทำดีเขาก็มีเขาไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้เพราะพวกสีเทาสีดำเนี่ยมีต้นทุนอย่างเดียวคือจ่ายใต้โต๊ะอย่างเดียว ที่ผ่านมาผมถึงจับเด็ดขาดไม่มีการต่อรองไม่มีการเปรียบเทียบปรับดำเนินคดีอย่างเดียวไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเพื่อที่จะกำจัดพวกสีเทาสีดำออกไปให้หมดและในขณะนี้ที่นิคมอุตสาหกรรมผมก็ทำเป็นต้นแบบได้มีการศึกษาติดระบบ track tracing ขยะอุตสาหกรรมดูวงจร circulation ของของขยะอุตสาหกรรมทั้งหมดเพื่อจัดระบบใหม่ครับบริหารจัดการให้ขยะอุตสาหกรรมเหล่านี้ถูกกำจัดถูกต้องตามวิธีทั้งหมดครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีการลักลอบนำเข้าให้ประเทศไทยถูก ตาหน้าว่าเป็นโรงขยะของโลกแบบนี้ไม่เอาครับแต่ที่สำคัญที่สุดจะต้องมีการออกกฎหมายใหม่ครับ กฎหมายฉบับใหม่คือพรบกากอุตสาหกรรมและขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตั้งแต่วันนั้นวันนี้ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาเพียงสองเดือนตั้งกองทุนนะครับเพื่อที่จะรวบรวมนำเงินค่าปรับทั้งหมดหรือมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไว้สำหรับเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเคสที่เกิดขึ้นที่ Win Process โดยทันเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างถาวรยั่งยืนจะต้องมีการออกกฎหมายแล้วก็จัดระบบใหม่ซึ่งผมได้ทำแล้วร่างกฎหมายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนำเข้าสู่กระบวนการตรากฎหมายก็หวังว่าจะได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พัชระภูเจริญภักดีครับ ส่งสาวส่งเสริมให้คนดี ได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะ เพราะว่า ยามนี้ บ้านเมืองก็เป็นสิ่งที่เรา รู้เองเห็นเองนะครับต้องยอมรับว่า ทุกท่านต้อง ศึกษา เอาเองนะฮะ ผมเพราะว่า การเมืองมันมันถึงยุคจริงๆเลยนะฮะผมศึกษา การเมืองมาตลอด ตั้งแต่เรียนมัธยมปลาย ก็ชอบเพราะว่า ถามว่าทำไมถึงชอบเพราะว่า ในสมัยก่อน นักการเมืองครับ นักหนังสือพิมพ์ นักข่าวจะเป็น สิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันและเป็น อุปกรณ์เสริมซึ่งกันและกันนะฮะ อันนี้คือความจริงในอดีต พอมาถึงความจริงในยุคปัจจุบันก็ เป็นที่เห็นในยุค ห้าจี เนี่ย ยุค สี่จี เนี่ย วันเสียงปืนแตก ที่ปราจีนบุรีก็ เป็นลางบอกเหตุ สงครามการเมือง เป็นบททดสอบของวบอหกสอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง เป็นบททดสอบของวบอหกสี่ ผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นบททดสอบของ พิทักษ์หนึ่ง และที่สุด เป็นบท ทดสอบของสรหนึ่ง ซึ่ง ดูแลตำรวจ ดูแลสำนักงานแห่งชาตินะก็คือ นายกท่านที่สามเอ็ด ทายาทของนายกทักษิณนะ ครับเราก็ต้องดู เฝ้าดูเฝ้าติดตาม ประจักษ์พยานพยานหลักฐานนะฮะอันนั้นก็ ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม นะฮะเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน เป็นเรื่องของกองพิสูจน์หลักฐานก็ ประชาชนก็ต้องดูนะฮะ เราก็จะไม่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ แต่สิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เราเห็นคือ เรามีสายใหญ่พี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยเวชยชัยเนี่ยนะฮะ เป็นหลักชัยหนึ่ง เราก็จะเห็นความ ผมไม่รู้จะใช้คำพูดว่ายังไงเห็นการกระทำของ ประเทศเพื่อนบ้านเช่นพม่าเขมร ประชาชนก็คงจะ สัมผัสได้จากข่าวสารที่ไปเร็วนะฮะเพราะว่า ปัจจุบันก็มีการ ซื้อมือถือเพิ่มขึ้น เพราะว่าหลังจากได้แจกเงินไปคนละหมื่นนะฮะ ก็ดีเพราะว่าเป็นการ สื่อสาร และเป็นช่องช่องทางการรับฟังข่าวสาร แต่ท่านก็ต้องพิจารณาสังเคราะห์ วิเคราะห์เอาเอง ครับ แต่วันนี้ผม นั่งอยู่กทมเนี่ยก็รับข่าวสารจากพี่น้อง บ้านสร้างปาจีนประจันตคาม ก็ แลกเปลี่ยนกันไปเพราะว่า มันเป็นข่าวสารบ้านเมือง ฟังข่าวสารจากจังหวัดเชียงใหม่ จากพี่น้องฮอด อมก๋อยดอยเต่าก็เร็ว ฟังข่าวสารจากพี่น้องเบลเยียมก็เร็วเพราะว่า จากฝรั่งเศสนี้เร็วหมดเลยเราสื่อสาร ไร้พรมแดน แต่ว่า ราชอาณาจักรไทยเป็นหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้นะฮะ เรามี กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ปกป้อง ประเทศชาติ และราชบัลลังก์ เหนือเหนือสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดคือความสามัคคี ของคนในชาติไทยของเราเองนะครับ ซึ่ง ทุกอย่างล้วนเกิดจาก ตัณหาของนักการเมือง บางคนบางประเภท ตัณหาของขุนนางกังฉินบางคนบางประเภทก็คือทุกสังคมที่ผมบอกทุกครั้งอ่ะมีทั้งคนดี และไม่ดี พูดอีกครั้งก็ พ่อหลวงรอเก้าพระองค์ถึงส่งเสริมให้คนดีได้ ปกครองบ้านเมืองครับ แต่เมื่อ สามจี สี่จี ห้าจี ไปเร็ว สงครามการเมืองก็ทวีความรุนแรงรุนแรงมากขึ้นเพราะว่าการ กระจายอำนาจก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย มันก็เป็นผลดีเป็นข้อดี นะฮะแต่ว่า ในบางเรื่องเนี่ย ผู้รับฟังข่าวสารไม่มีข้อมูล และถ้าไม่มีสติ ไม่มีสัมมาสมาธิ ก็จะหลงเชื่อข้อมูลข่าวสารเห็นไหมฮะผมถึงบอกว่า การที่ เรามองเห็นสงครามการข่าวเนี่ย มาตั้งแต่ปี คือเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาเริ่มเริ่มมาตลอดนะฮะ เริ่มมาตลอดแล้วก็มาทวีความรุนแรงก็ ปลายปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปีหกเจ็ดเนี่ย แต่ปีหกเจ็ดเนี่ยมันเป็นความรุนแรงที่งดงามนะฮะเพราะว่า กระแสโซเชียล กระแสสงครามการเมืองกระแส สงครามวาทกรรม มันทำให้ ประชาชนหูตาสว่างและได้พิสูจน์ จำแนก ข้าการก็ดี จำแนก นักการเมืองก็ดีนะฮะ ทุกอย่าง มีประจักษ์พยานพยานหลักฐานนะฮะ ในครั้งที่ในครั้งที่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เราก็มีกฎหมายตาสามดวง ปัจจุบันแล้วก็มี รัฐธรรมนูญหกสิบ เลือกตั้งครั้งที่หนึ่งก็ปีหกสอง ครั้งที่สองปีหกหก แล้วก็มาปี หกเจ็ดก็เป็นการโหวตนายกครั้งที่สอง เราก็ได้นายกอิงมานะฮะเมื่อได้มาได้เมื่อได้นายกอิงมา นายกอิงก็มา กำกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะนั้น วันเสียงปืนแตก ที่ปราจีน ก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ ฝีไม้ลายมือ ผลงานของตัวท่านนายกอิงเนี่ยนะฮะซึ่ง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชินวัตรโมเดลนะฮะ ชินวัตรโมเดลก็เริ่มจากนายกทักษิณชินวัตร ท่านสมัครสุนทรเวชท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านเศรษฐาทวีสินนะฮะ และก็มา ท่านนายกอิงเนี่ยแหละครับ อันนี้คือความจริง ที่ทุกคนต้องยอมรับ เพราะ ทุกท่านก็ไปเลือกสสที่ท่านชอบพรรคที่ท่านชอบ มาเอง แล้วสสที่ท่านรักที่ท่านชอบที่ท่านเลือกเขาก็ไปโหวต นายกนะฮะ ทีนี้ พอเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ เราจะทำยังไงอะ เราผ่านบทเรียน สงครามการเมือง เราผ่านบทเรียนกีฬาสี คือคนในวัยผมเนี่ยจะผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ ผมเห็นนักการเมืองหลายสายพันธุ์ เห็นข้าราชการ หลายสายพันธุ์นะฮะ อันนี้คือ ความเป็นจริง และเรื่องจริง ที่เราที่เราต้องยอมรับนะฮะเราคนไทยเนี่ยต้อง ยอมรับแล้วก็ พิจารณาเอาว่าเอ๊ะเลือกตั้งคราวหน้าเราจะเลือกใครนะฮะ ขออภัยนะครับ เราต้องพิจารณาเอาเองว่าเลือกตั้งคราวหน้า เราจะเลือกพรรคไหน เลือกใคร เราจะดูที่นโยบาย เราที่เราก็จะดูที่ประวัติ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ย กกต.เขาก็เป็นผู้พิจารณานะฮะ แล้วเราก็มีกกต.เนี่ยดูแลการเลือกตั้ง เรามีปปช ปปท สามป ดูแลเรื่องการทุจริต เรามีกองบัญชาการภาคต่างๆภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าภาคหกภาคเจ็ดภาคแปดภาคเก้า เรามีสอบสวนกลาง ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อดทนต่อการเวลานะฮะทุกอย่างเนี่ย ผมบอกมาตลอดว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลา พิสูจน์คนครับ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะมีการ เปิดรับสมัคร นายกอบจ. สมาชิกสภาจังหวัด นะฮะซึ่งซึ่ง มีบางจังหวัดก็เลือกตั้งไปแล้วเนื่องจากนายกอบจ.เหล่านั้นลาออกก่อนกำหนด อันนี้ก็เป็นเหตุผล เฉพาะตนนะครับ แต่ว่าผลการเลือกตั้งหลายจังหวัดที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นราชบุรี นครศรีธรรมราช และหลายจังหวัด ก็เป็นเครื่อง บ่งชี้ เป็นเครื่องวัดค่านิยมของ ประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะครับผมผมต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะ แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีทัศนคติทางการเมือง ต่างกันไปนะฮะต้องต้องยอมรับ กติกากฎเกณฑ์อย่างนี้ก่อนนะฮะ เหมือนสสเหมือนกันฮะ ท่านสสเขตก็ดี ท่านสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ดีก็ มี ประสบการณ์มีวัตรปฏิบัติต่างกันไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เป็นประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หน้าที่ของเราก็คือ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกคนที่ ไม่มีตำหนิ ทางกฎหมาย ทางการเมือง และในทางที่ไม่ดี และต้องไม่ละเมิดก้าวล่วงสถาบัน และต้องไม่ละเมิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ เอากันสั้นๆอย่างนี้นะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เราเกิดมาเป็นคนไทย ที่มีประเทศไทย ที่พระมหากษัตริย์ เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมือง เรามีประสบการณ์ จากประชานิยม เรามีประสบการณ์ จากสงครามวาทกรรมครับ เลยต้อง ถือโอกาสเรียน พี่น้อง คนไทยที่รักทั้งหลายว่า วันนี้เราต้องตั้งสตินะฮะ ตื่นเช้ามาถามว่า ตัวเองมีสติหรือยัง มีสติในการเลือกคนดี มีสติ ในการ เลือกพรรคการเมือง และ มีสติ ในการ วิเคราะห์ วิจัยหรือว่าสรุปก็คือคิดวิเคราะห์แยกแยะนะฮะ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ย เดินไปข้างหน้าแล้วก็ต่อสู้กับ พูดตรงๆเลยต่อสู้กับพม่า ต่อสู้กับเขมรได้นะฮะ เพราะอะไรครับ คุณดูคำพูดของผู้นำเขมรก็ดีหรือพฤติกรรมของ พม่าก็ดีเนี่ย มันไม่ต่างจากประวัติศาสตร์การเมืองครับ นี่แหละผมถึงบอกว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลา พิสูจน์คนครับ สงครามวาทกรรม จะพิสูจน์ตัวตนของนักการเมืองครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ